ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่งันด้วย สวัสดีวันสิ้นปีนะครับนะ เผลอแป๊บๆวันสิ้นปีกันแล้วโอ้วันนี้เจียวจ้าแต่เช้านะหลายคนก็หยุดงานกันแล้วใช่ไหมนะจริงๆไม่น่าจะหยุดตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะก็นะวันนี้ก็เที่ยวกันพอหอมปากหอมคอแล้วกันแนะนำว่าถ้าใครแบบขับรถไม่ไหวก็นั่งแท็กซี่เอานะเพื่อนครับนะสำหรับคนที่อยู่ในกทมนะเพราะวันนี้กูก็ไปเหมือนกัน <laughs> วันนี้เหมือนที่บอกไปก็จะมาเล่นแค่รอบเช้ารอบเดียวแล้วก็วันนี้ก็ไม่มาแล้วนะตอนบ่ายตอนค่ำก็ยาวเลยนะครับนะเจอกันอีกทีนู่นจะน่าพรุ่งนี้ก็น่าจะยังไม่มา น่าจะมาเจอทีนู่นวันที่2นี่แหละไม่ก็นะประมาณนั้นนะเมื่อกี้น่าจะหยุด2วันนะแต่ก็เดี๋ยวจะลงคลิปเนี่ยวันเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวกินกาแฟแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบนึงก็ได้นะแล้วก็ยาวนะก็จะลงคลิปเผื่อไว้ให้ดูจะได้ไม่เหงากันไหมครับนะโอเคไหมครับนะเปิดวันมาวันนี้กับน้องสาวถ้ำหน้ามนคนกันเองนะครับนะเลือกมาแล้วหนึ่งเกมเนี่ยนะไม่ได้อยู่ในโกไทม์แต่อย่างใดแต่กูอยากเล่น ช่วงนี้ก็ รอบล่าสุดที่มาเนี่ยก็ได้ตังค์อยู่มันเข้าฟรีดีมากเลยรอบล่าสุดแต่มันก็ไม่ได้จ่ายดีอะไรนะแต่มา300-400ก็ถือว่าอยู่ได้นะ มาลองดูไหมครับเหมือนที่บอก นะ อุ้ย อุ้ย วันนี้เราก็ต้องไป นะเขาเด้ากันใช่ไหมอุ้ย อุ้ย เจ็ดคก สวยอยู่สวยอยู่ ใครไปไหนกันบ้าง วันนี้พี่คิงมีนัดกับ เอา อย่าค้างสิวันนี้พี่คิงมีนัดออกรอบกลางคืนนะแต่เดี๋ยววันนี้น่าจะไปตั้งแต่หัวค่ำเลย นายอยู่นะคำนวณ ไม่แย่ไม่แย่มา โอเคฮะตัวแจมมาก่อน ดูซิ เอาดอกแรกมา มีคิวอุ้ยอะดู เอา นี่ถ้าไม่แถมมา2หมุนก็ว่าวเยอะอยู่นะ เขียวสวยผางเข้าเอรอเอ้ยยา มีอะโตยอะโตยมาก่อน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 ไอ้เอ้ยได้อยู่ มาอย่างนั้นคอมโบดีๆ เจได้เอาบับเข้ามีเคมีเอมี10ผางโอ้ เอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้น ถ้ามาอีหลอบนี้ได้ลุ้น ผมไม่คิดอืดท้องมากเลย ไม่อยากจะบอกเลยเมื่อคืนกูก็ออกมา อุ้ยเมื่อคืนก็ไปออกรอบมาอุ้ย โอ้ อะไรวะ อุ้ยเอาตั้งแต่ไม้แรกเลยละเพื่อนเอาตั้งแต่ไม้แรกเลยเพื่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเปิดวันมาเอาเลยไหมครับเฮ้ย เพื่อ ตั้งแต่แรกวาแล้วตั้งแต่แรกวาแล้วแรกวาคือแรกวาคือเมื่อวาน โอ้โหมันครับโอสัตว์รัสเซียดู เย้ ไอ้เหี้ยไม้แรกกำไร1,000เลยมันดูเป็ด5โอ้แล้วนี่ฟรีในฟรีมั้งครับเอา เอาเกือบไปโอ้คูณ32อุ้ยผาง อุ้ยเอาไอ้เหี้ยเอาเอ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้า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 แล้ว บ้าแล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเพื่อนโอ้โหดอกนี้1,700เย็ดคกคูณ38โอ้ เฮ้ย เอาลูกเอาเอาลูกเอา เอาลูกเอานี่ถ้าฟรีอีกดอกนึงนี่คือกรีดแตกแล้วกูบอกมึงไม่มา เพื่อ 7หมุน นะครับ เคผางผางไอ้เหี้ยโอ้แต่ละดอกไอ้สัตว์เขียวหนึ่งแต่อู้ย ไอ้ยาได้เขียวหนึ่งโลมึงดูดอกนี้ไอ้เหี้ยเต็มกระดาน โอ้โห โอ้โห โอ้ลายแต่ละดอกไอ้ยาอย่าว่าสิ อย่าว่าสิโอ้โหมาแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ย scatter กระจายวันนี้อะไรไม่รู้ไหมครับดู ไม่น่าเข้าดูทรงแล้ว ไม่มา โอ้แต่ไม้แรกสุดจริงมึงดู ไอ้เหี้ยอีก200โอ้11เย็ดเบ็ด5จ่าย 3,500 มันครับ ไอสัตว์ไม้เดียวจบเรื่องเลยเฮ้ยดู โอ้ฟรีในฟรีแต่ไม้แรกเลยมั้งครับ บ้า เฮ้ย อะไรวะวันนี้ เฮ้ย บทจะมามันมาเองเฉยไอ้สัตว์ดู แล้ววันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะมันลงของมันเองโอ้แล้ว combo โคตรโหดไหลไป30กว่า มา เบ็ดเดิมนะครับ คิดว่าไม่น่าจะจ่ายเพิ่มแล้วแต่เดี๋ยวจะอยู่กันต่อสักนิดนึงเผื่อได้เพิ่ม โอ้โหสุดจริง หน่วงลาว AR ไม่ว่ากันถ้าหน่วงแล้วจ่ายนะ อ่ะ เดี๋ยว2แดง2ไม่ได้เลย เอาไว้เว้า เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรอย่ามาหน่วง อ่ะโอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่วายอ่ะดูย อ่ะเคได้ไหม เอาเอซ้ำเฉย ทำไมมันหน่วงวะเนี่ยเป็นไรวะเนี่ยดู เออ เคโอ้โหเอมาเอ้ยได้อยู่เคดิ โอ้เขียวหนึ่ง ถ้าเขียวลงได้เคอาจจะได้ลุ้นเอซ้ำอีก2ตัวไหมครับ ไม่จ่ายแล้วมา แต่ไปต่อไม่เป็นไรกำไรเรามีติดแล้วแน่นอน 3,000 ลองเล่นเล่นได้ 2,000 ให้ลองเล่นเล่นได้สักพัน 2,000 ก็เยอะไป11ปึ๊บ แล้ว เอา คำนวณก็ยังได้อยู่นะเนี่ยลงบุบบับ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  โอ้ยโอ้ยวันนี้ลายเขียวเต็มกระดานมาโคตรบ่อย มา แป๊บหนึ่ง อะไรวะ โอเคเดี๋ยวค่อยคุย เอา ปั๊บเนี่ย เฮ้ย โอเคสวยโอ้10มาอู้หู อ่ะไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ปั๊บเข้าเขียวสักตัว10มา2เอ้ยสวยไอ้เหี้ยสวยสวยสวยฝางโอ้โห เบาไปนิดนึง ยังได้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย แจมอยู่นะว่าไม่ได้ไหลรัวๆอยู่นะครับมา5หมุนต้องสักดึบ สักดึบ เอาไม่ได้หรอเมื่อกี้นึกว่าได้เมื่อกี้เอา2หมุน เอ้ยอุตส่าห์ชมอย่าเบ้าเยอะโอ้13เขียว2โอ้โหไม่ได้เยี่ยไม่ถึง100อ่ะ แต่ก็ถือว่ากำไรเนี่ย70อ่ะเป็นเบ็ด โอ้แต่มาเหนือความคาดหมายกูเลยวันนี้มาแรก แต่รู้สึก2วันนี้นะเท่าที่ดูนะ2วันนี้นะเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานที่เราแตกมากับวันนี้รู้สึกว่าเกมแม่งจ่ายแปลกๆเพราะเมื่อกี้ตอนก่อนที่พี่คิงจะเล่นพี่คิงเลื่อนดูก็เช้าๆนี่ก็ลั่นๆอยู่นะ ของขวัญวันสิ้นปีเปล่า แล้วค่อยไปแดกกูต้นปีเปล่า ใช่ไหมอุ้ย ปีใหม่แล้วจ่ายดีเดี๋ยวพอต้นปีมาปุ๊บแดกกูเต็มอีก โอ้ย300มาก่อนเฮ้ย หมื่นแม่งดีหมื่นแม่งดี11 มันเหมือนจะดีแต่มันก็พอมันคำนวณได้สักนิดมันก็ว่าวทิ้งอ่ะดูเห็นไหม ไปแล้ว4อ่ะ ไปแล้ว5อ่ะ เฮ้ยทำไมทำงั้นล่ะเพื่อน โอ้ขาดทุนเฉย มันจะดีนะคอมโบมาตอนแรกอะเปิดมาดีเลยแล้วก็อยู่ๆก็ช็อต feel กูว่าวทิ้งหมดซะอย่างนั้น แล้วลายเมื่อกี้แม่งก็สวยซะด้วยวาย2ตัว3ตัว ตับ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 ได้แดงดูเอา วาย1ตัว ตับบับไม่ให้ไหมครับ มา อีกสัก2ไม้แล้วกัน ถ้าฝืนดัน2ไม้แล้วมันไม่จ่ายเราก็แยกย้ายแล้วนะครับ4ไม้ไม่จ่ายก็แยกย้ายได้แล้วแหละ แต่ไม้แรกก็เต็มลำไปแล้วจริงๆ เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนแล้วกันเดี๋ยวหลังไม้นี้อีกสักไม้หนึ่งถ้ามันจ่ายเราจะอยู่กันต่อแต่ถ้ามันไม่จ่ายพี่กินไปกินกาแฟแล้วเดี๋ยวค่อยมาตอนเที่ยงอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ก็ยาว แล้วตั้งแต่เย็นนี่กูจะไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นนะจริงเดี๋ยวว่ากูจะปิดสวิตช์ตัวเองไปเที่ยวแล้วกันวันนี้นะ เราจะไปลันลาวันนี้เราจะเป็นผู้ชายลันลา โอ้โหไม่จ่ายแหละ3ไม้รวด เอา โหเอคู่มาอีกแล้ว3ไม้รวดแล้วมั้งครับ อ่ะให้อีกไม้หนึ่ง เฉยหนึ่ง บึ๊บเอาว้าวเฉย เนี่ยมันหน่วงๆแปลกๆเนี่ยปกติตอนเช้ามันจะไม่ค่อยหน่วงนะ เท่าที่สังเกตช่วงหลังนี้มันไม่หน่วงแล้วนะไม่ว่าจะกลางคืนกลางวันนะแต่วันนี้มันน่าจะมากระจุกกันรอบเช้ากันเยอะแหละมันน่าจะมีคนเหมือนกูนี่แหละนะ มา ว้าว เอา10เดี๋ยวหนึ่งใบ ปั๊บเอา หมดแล้วดูทรงจริงนี่ดู ไปแบบหมดเยื่อใยเลย6 บาทแม่งดิ โอ้โห6 บาทจริง ดู อ่ะให้ไม้หนึ่งก็ได้ไหม หายไปแล้วเนี่ย600อ่ะไม้สุดท้ายไหมครับ ไม้นี้ไม่จ่ายแล้วเลิกแล้วจริงๆนะ นี่ถือว่าไม่จ่าย4ไม้รวดแล้วจริงๆกูไม้นี้กูว่าไม่น่าจะซื้อแล้วแหละแต่ก็ วัดดวงกันไป ไม้เดียวจริงๆว่ะวันนี้จ่าย ดู0 บาทเลยเหี้ยดู โอ้โหชมพูมา โอ้โห14มึงดูจ่ายเยี่ยมมาก โอ้ ไปเถอะ อุ้ยแดงนี่หว่าเอ้ยโอ้180เอง อุ้ยเอา มีเขียวไม่ได้ได้เคเอาเขียวหนึ่งมีโอ้ โอเค หายไปอีก100กว่าโอเคพอไหมครับ700แล้วถือว่าพอได้ลองแล้ว5ไม้ไม่จ่ายแล้วนะสรุปวันนี้จ่ายไม้เดียวจริงๆแต่ไม้แรกมันสุดจริงเหมือนที่บอกไปก็คือ bet 5แม่งจ่ายมา 4,000 ก็ถือว่าเต็มลำแล้วอ่ะพี่คิงว่าให้มันเต็มลำแล้วอ่ะอ่ะโอเคไหมครับนะเดี๋ยวมาต่อกันรอบเที่ยงน่าจะเที่ยงแล้วมั้งไม่น่าจะเกินบ่ายวันนี้เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนสักรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันสายๆนี่แหละ 11 โมงเที่ยงเนาะอ่ะโอเคไหมครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ